สวัสดีค่ะ FC คุณครูแมวเหมียวนะคะ วันนี้กำลังมาพัฒนาชุมชนนะคะ พัฒนาชุมชนเป็นจิตอาสานะคะ จิตอาสาทำด้วยใจ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เด็กชายอะไรครับ
ใจนันทพัฒน์ครับ
ฮะ
ใจนันทพัฒน์
นันทพัฒน์อุ้ยเครื่องบินก็มี เครื่องบินก็มาแสดงว่าเครื่องบินมาดูใช่ไหมคะ เครื่องบินมาดูการทำงานของเราด้วยนะคะ อันนี้ก็จิตอาสานะคะ เด็กชายอะไรครับ
ธนโชติอ่อนโสภา
ฮะ
ธนโชติอ่อนโสภา
ธนโชติอ่อนโสภาวันนี้ทำอะไรครับ
เก็บขยะ
มาเก็บขยะในหมู่บ้านในชุมชน โอ้ สุดยอดเลย สุดยอดเลยนะคะ วันนี้ก็ทุกคนเนาะประชาชนชาวบ้านน้องแดงนะคะ พากันเก็บขยะทำความสะอาดให้บ้านสวยนะคะ ให้หมู่บ้านเราสวยเนาะนะคะมีไม่ใช่แค่ตรงนี้นะคะ จริงๆก็คือเราทำทั่วหมู่บ้านแล้วก็รอบเนาะรอบถนนอยู่บริเวณตรงนู้นนะคะ ตอนนี้ก็คือ นะโอ้สุดยอดนะ เด็กน้อยก็ฝึกนะคะ ฝึกก็จะมีรถนะคะ เปิดเส้นทางให้กว้างขึ้นเนาะค่ะ
เราดันเข้าก็ได้ ดันเอียงเอียงแล้ว
นะคะ
เออดันเฉลียงมันอยู่นะ
เราเอียงเสียงเข้ามาก็ได้แล้ว
นะคะเฮ็ดให้ทำให้หมู่บ้านชุมชนน่าอยู่อันนี้นะคะ แต่บ้านของคุณครูนี่ก็ทำไว้แล้วเนาะค่ะทำไว้ตลอดเนาะวันนี้เพื่อนก็มาทำตัดหญ้าเพิ่มเติมให้นะคะ ตัดหญ้าเพิ่มเติมให้แล้วก็ปรับถนนให้กว้างขึ้นนะคะ ที่มันมีหญ้าออกมาช่วงหน้าฝนนะคะ มันไม่มีร่องน้ำนะคะ อันนี้ก็เมื่อเช้าก็พากันตัดต้นไม้แล้วค่ะ ตัดต้นไม้นะคะ สวยงามนะคะทำบ่อยๆทำเรื่อยๆ ที่ชุมชนเพื่อนมาเราก็มาร่วมทำกับทางชุมชนด้วยค่ะนะคะ อันนี้เราก็ทำจนเมื่อยแล้วนะคะ ก็พอช่วยกัน อันนี้ก็เป็นกิจกรรมดีๆนะคะ กิจกรรมดีๆ ที่ทางหมู่บ้านของเรานะคะ ได้ทำอุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ตัดให้แน่นี่มุกนี่ไอ้ต้นนี้มันหักนี่มันยางมันจะออกมาลูกมันยางหล่นใส่หัวนี่
ยัง
ค่ะ เมื่อกี้ตาเอาออกหน่อย นะคะใครอยากทำนะคะ มันก็จะน่าอยู่นะคะ ก็จะน่าอยู่ บ้านของคุณครูก็ร่มรื่นนะคะ หลายๆคนช่วยกันเนาะหมู่บ้านก็จะสะอาดแต่ว่ายังไม่ได้เดินรอบบ้านนะคะ เมื่อกี้ก็จะมาเต็มคุณครูก็ยังนึกไม่ออกว่าจะทำอะไรนะคะ อยู่บ้านนอกก็จะเป็นบ้านสวนบ้างนะคะ มีรั้วกินได้บ้างนะคะ <laughs> รั้วกินได้จริง ๆนะคะ สวนทางฝั่งนี้คุณครูแม่ก็จะมาเก็บบ่อยๆผักก้านตรงนี่ผักก้านตรง แกงใส่หน่อไม้ลวกจิ้มน้ำพริกนะคะแม้กระทั่งใบย่านางนะก็จะมีอันนี้ก็คือให้เห็นดีๆ ว่ากิจกรรมของชุมชนเราทำกิจกรรมดีๆ ร่วมกันนะคะ ก็กำลังสะอาดนะคะ เดี๋ยวกำลังช่วยกันทำอยู่ค่ะนะคะ ก็ปรับแก้ นะคะมุกวรพงศ์ก็ร่วมทำ ชุมชนด้วยนะคะ โอเคค่ะอันนี้ก็เสนอแนะนะคะ ในส่วนหนึ่งของ บ้านหนองแดงนะคะ ที่ร่วมกันทำความสะอาดนะคะ เนื่องในวโรกาสวันสำคัญ นะคะ ก็คือวันที่ 13 ตุลาคม 2566 นะคะ ที่ เป็นวันของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ ที่พระองค์ได้สิ้นพระชนม์นะคะ ก็ถือว่าวันนี้ก็ ในชุมชนก็พัฒนาหมู่บ้านนะคะ รอบทั้งหมู่บ้านนะคะ นี่ก็คือแค่ส่วนหนึ่งแถวๆหน้าบ้านคุณครูนะคะเอาไว้เจอกันใหม่กิจกรรมดีๆที่เราต้องบอกต่อค่ะ สวัสดีค่ะ